สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้เราพามาชมรถเข้าไร่เข้าสวนอีกสักหนึ่งคันนะฮะคันนี้เป็นนิสสันฟรอนเทียร์ ปี สองห้าสี่สอง นะฮะเป็นตัวแคป นะครับพวงมาลัย power ก็จะมีคอกแถมมาให้ด้วยฝาท้ายเดิมก็มีนะฮะเผื่อลูกค้าเอาไปทำอย่างอื่นนะฮะคันนี้เหมาะในการใช้เข้าไร่เข้าสวนเดินทางข้ามจังหวัดได้นะครับแต่ถ้าจะไว้ไว้วิ่งล่องหรือวิ่งไกลนะฮะ ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารถมาอายุค่อนข้างนานนะครับ ส่วน body นะฮะภายในการขับขี่เป็นอย่างไรเราจะมาดูดูกันนะครับผมนะฮะ เริ่มจากภายนอกแล้วกันนะครับผมสีสันรถคันนี้เก็บสีมาแล้วทั้งคันนะครับอันนี้เก็บน่าจะเขาจะน่าจะเก็บภายในไม่เกินปีนะครับผม ส่วนยางนะฮะยางหน้าเป็นยาง รีโอโอนะครับปียางจะอยู่ด้านในมองไม่เห็นนะฮะรถยางน่าจะประมาณปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับดอกยางเหลือๆเต็มๆนะครับผม นะฮะ ด้านข้างนะฮะก็จะมาชมพวกภายในกันนะครับส่วนภายในนะครับเป็นตัวกระจกมือหมุนนะครับไม่ใช่กระจกไฟฟ้า นะครับแอร์เย็นนะครับเกียร์ดีไม่ดีดไม่หลุดไม่หลวมนะครับ อุปกรณ์ชำรุดก็จะมีเบาะ ปีกเบาะล่างนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวประจำของเขาเลยนะครับผม ส่วนในห้องแคปเบาะยังสมบูรณ์แบบนะครับผม นะฮะ ฝ้าหลังคาภายในก็สะอาด ไมล์ต่างๆใช้งานได้หมดนะครับวัดรอบความเร็วน้ำมันความร้อนนะครับนะฮะไมล์ประมาณ สองแสน กลางๆนะแต่ว่าพวกนิสสันฟรอนเทียนะครับเราไปเอากับมันไม่ได้เพราะว่าหาไมล์มานะครับสำหรับนิสสันนะชอบเสียนะครับมีปัญหาบ่อยที่สุดนะครับ ส่วนความเดิมนะครับ รถยังเดิมดีอยู่นะครับผมนะฮะ เคยเก็บสีเข้ามานะครับก็จะมีเม็ดอาร์คเดิมๆพวกนี้ก็จะเป็นคราบเก่านะครับ เม็ดอาร์คยังเดิมนะครับผม นะแต่พวกนี้เป็นคราบกาวแล้วเขาพ่นทับนะครับผมมันก็เลยดูไม่ค่อยจะสวยนะครับนี่คือเม็ดอาร์คตำแหน่งเม็ดอาร์คของเขานะครับ ยังเดิมอยู่นะครับ พวกคอกต่างๆเราให้หมดนะครับผม นะฮะถ้าท่านใดที่เราจะไปบรรทุกวัวขนหญ้าให้วัวนะครับหรือว่าใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะฮะเอารถเก่าพวกนี้ก็โอเคหน่อยนะครับนะถ้าเป็นรถใหม่ก็ค่อนข้างจะเสียดายชัดทรงชัดซีนะฮะ เจ็ด ซี ดี นะครับนะฮะ เจ็ด ซี ดี ไม่ผุนะครับผมจะมีพื้นกระบะที่ไม่สวยนะครับนี่นะครับตอนนี้ตำหนิในส่วนของกระบะจะไม่สวยแต่มีแม็กไลเนอร์นะครับคันนี้ยังใช้สามารถใช้งานได้อยู่ ยางหลังเป็นล้อกระทะนะครับล้อกระทะยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นยางบรรทุกของมิชลินนะครับตัว เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับเป็นยางบรรทุกนะครับ จะมีชำรุดไฟท้ายแตกอันนึงนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีฝาท้ายให้อันเดิมนะครับมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ ถ้าเราจะไปใช้กับการขนวัวนะฮะก็ใส่แผ่นปิดท้ายแล้วก็เปิดลงมานะครับนะฮะคือตรงนี้ไม่ได้มานะครับผมนะฮะ แต่ถ้าเราจะไปใช้ทั่วไปก็ตัดตรงนี้ออกนะครับใส่ฝาท้ายเข้าไปนะครับฝาท้ายก็อยู่ตรงนี้นะครับข้อพวกนี้คือให้หมดนะครับ ยางอะไรต่างๆก็คืออยู่ครบนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ แต่กระบะอาจจะไม่ค่อยจะสวยนะครับกระบะจะมีผุบ้างนะครับผมนะส่วนด้านล่างแต่ด้านนอกคือเขาเก็บมาแล้วนะครับ ยางดีนะครับ นะยางดียางปียี่สิบเอ็ด อ่าเส้นนี้ก็ปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับผมนะฮะเป็นยางบรรทุกนะครับ อ่ะดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับคอนโซลก็ถือว่าโอเคนะครับจะมีรอยยึดน็อตนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับ แล้วก็รอยติด กาวร้อนน่าจะเป็นติดหิ้งพระนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับรถราคาไม่สูงมากนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเดิมๆหมดนะฮะ ยังเดิมนะครับแต่พวกนี้จะมีคราบกาวคราบอะไรที่เขาดึงผ้าหนังฝ้าตัวนี้มาติดนะครับ รถช่วงปีนั้นมันจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับพวกนิสสัน พวกโตโยต้านะครับ นะฮะ อ่ะ นะครับ เราไปดูในส่วนห้องเครื่องเดี๋ยวผมพาลองขับนะครับผม นะฮะ ส่วนภาษีก็จะ ยี่สิบเจ็ด สิงหาหกหก ยังไม่ขาดนะครับผม นะฮะ ดูเสียงดูห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องนะฮะแล้วก็จะพาลองขับแล้วก็แจ้งราคา นะครับผม มาดูห้องเครื่องคันนี้นะครับ เป็นเครื่องรหัส ที ดี สองเจ็ด นะครับ ที ดี สองเจ็ด ก็คือเครื่องยนต์ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับผม ใช้มือเดียวอาจจะเปิดยากหน่อยนะครับ ฝากระโปรงยังเป็นฝาเดิมกันความร้อนเดิมนะครับสติกเกอร์นะครับยังเดิมหน้าคือเดิมไม่มีแตะนะครับผม นะฮะซุ้มซอกพวกนี้คือเดิมอยู่นะครับ นะครับยังเดิมอยู่ คานหน้าเดิมมีพ่นสีคานหน้ามาแต่เลขคานชัดเจนหมดนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ นะครับ เพจยังอยู่นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแต่ว่าคันนี้เราจะขายตามสภาพ ลูกค้า ซื้อไปโอนแล้วค่อยไปจัดเราก็ได้นะครับผมนะฮะยอดจัดน่าจะเกินราคาขายด้วยซ้ำ นะครับ ปั๊มดีนะฮะคันนี้ปั๊มดีก็จะมีพวงมาลัย power ด้วยนะครับแอร์เย็นนะครับเราฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ก็ตอนเช้าก็มีเผาหัวครั้งหนึ่งนะครับนะ เราจะเห็นสัญญาณเผาหัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ นี่ครับผมเปิดให้ดู อันนี้มันมันตัดไปแล้วนะครับ นี่ครับ ให้มันดับแล้วก็สตาร์ท นะครับ เพื่อประหยัดแบตนะฮะเพราะรถพวกนี้มันเขาทำมาแล้วก็ต้องทำตามกฎระเบียบหรือว่าข้อควรใช้งานของเขานะครับผมตามคู่มือแล้วกันนะครับ ดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอแน่นอนนะครับ นะครับดูหม้อน้ำนะครับผมดูในเรื่องของ อ่าความร้อนระบบระบายความร้อนในเครื่องยนต์นะครับ นะครับ อันนี้วาล์วเปิดแน่นอนเราขี่มาถ่ายนี่ น้ำยาหม้อน้ำอาจจะขาดนะฮะก็สีไม่ค่อยจะสวยเลยนะครับ อ่าผมเร่งผมจะเร่งให้ทุกคนดูนะครับ น้ำไม่ดันไม่มีฟองอากาศนะครับ นะฮะ ส่วนหม้อน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะ ถ่ายระบบน้ำเติมน้ำยาให้นะครับ นะฮะจริงๆมันก็ถามว่ามันจะสะอาดกริบเลยมันคงยากนะครับเพราะว่า อ่ามันขาดการดูแลรักษาในเรื่องของ น้ำหล่อเย็นมานะครับมันก็จะเกิดสนิมภายในแต่เราจะ ถ่ายน้ำให้นะครับ นะครับ น้ำไม่ดันแน่นอนเครื่องยนต์วิ่งไกลได้สบายแอร์เย็นนะครับ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอปิดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาลองขับ เครื่องยนต์เดินเรียบนะฮะ ส่วนท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้ได้ทั้งคอกได้ทั้งฝาท้ายได้ล้อพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับราคาเบาๆคันนี้ก็จะเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับผม นะฮะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับผมนะฮะ สีสันรถได้นะครับโอเคเลยภายนอกคือได้หมดนะครับจะทรง เอส ซี ดีนะครับ อ่ามันจะมีในส่วนของกระบะที่จะไม่สวยบางจุดนะฮะ บางจุดอาจจะมีเคยเขาเคยผุแล้วก็ปะมาก็มีนะครับแต่ว่าในส่วน พวกแชสซีต่างๆนะครับก็คือไม่มีปัญหานะครับ แชสซีไม่ผุนะครับ คันนี้ก็จะ ลูกค้านะครับก็เพิ่งจะเปลี่ยนไปในเรื่องของ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับน่าจะวิ่งไม่ถึงพันโลนะฮะลูกค้าแจ้งมานะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับแอร์เย็นนะครับผม ความร้อนต่างๆใช้งานได้ความเร็ว วัดรอบเครื่องยนต์นะฮะใช้งานได้หมดนะครับ คันนี้ไม่ไม่มีปัญหานะครับผม เพราะว่าฟรอนเทียนะครับจุดที่มีปัญหาของเขาก็จะมีในเรื่องของไมค์นะครับชอบเสีย นะครับชอบเพี้ยนชอบเสีย อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาลองขับกันนะครับผม อ่ะนะครับ สนใจคันนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนเอาไว้บรรทุกวัวบรรทุกหญ้าไปนาไปทุ่งนะครับ นะคันนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทสนใจก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งนะครับ ท่านใดที่อยากจะดูรถตัวจริงนะครับนะสามารถโทรสอบถามก่อนโทรนัดก่อนนะครับว่ารถคันนี้มีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองท่านก็มาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอ นะครับ นะครับก็พวงมาลัยสบายนะครับขับสบายมันเป็นพวงมาลัย power นะครับผม ครับเครื่องยนต์ก็ติดง่ายนะครับเผาหัวครั้งหนึ่งก็ติดนะครับผม นะครับ เอาไว้ใช้งานราคาเบาๆนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทสนใจต่อรองกันมาได้นะครับ ส่วนของเหลวพวกนี้ก็คือลูกค้าต้องไปเปลี่ยนเอานะครับสำหรับคันนี้จะไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับจะขายตามสภาพนะครับผมนะฮะเล่มเอกสารก็เอาไปโอนต่างจังหวัดได้เลยนะครับลูกค้าต้องไปโอนเองนะครับ นะฮะ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับเอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับท่านไม่ต้องเอารถใหม่ๆไปเข้าไร่เข้าสวนนะฮะ นะอาจจะมีตำหนินิดๆหน่อยๆในเรื่องของกระบะนะครับผมนอกนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่แอร์เย็นนะครับ พวงมาลัย power ภาษีไม่ขาดนะครับ ส่วนตัวกระจกหน้าก็จะมีสะเก็ดหินนิดหน่อยนะฮะนี่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นิดเดียวนะครับ อ่ะประมาณนี้สนใจติดต่อสอบถามมานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณ